สวัสดีครับ วันนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมกับ Minecraft นะกูเล่นมาแบบ จะสิบ part แต่กูยังไม่ได้ดาบเพชรดาบอะไรเลย ต้องหามุมนะหามุมลงนะถ้ามาหามุมลงไม่ได้ก็จะเป็นแบบไอ้ตัวนั้นนะ ตุยตุยไปแล้วนะ เอ่อ เสียงผมจะเบาๆนะผม เออ ไม่อยากพูดดังนะ ลองไม่พูดดังดูดิ มันจะเป็นแบบเติมไป เออแต่เสียงไมค์เราก็ดังแล้วนะอืม กังวลเรื่องเดียวนะเรื่องไมค์ที่ทำคลิปมาตลอดนะ จะเห็นเวลาคลิปผมไมค์มันจะไม่ดีนะไมค์จะมันจะ ขึ้นขึ้นลงลงนะผมแล้วแต่เมนมาไม่มา เฮ้ยเดี๋ยว เราเอาไม้มาใช่ไหม เดี๋ยวครับดาบมาหน่อย นะครับผม โอ้ pickaxe เต็มเลย เดี๋ยวครับดาบไปหน่อยนะ จากสองชิ้นนะดาบ แล้วก็อะไร ส่วนด้านนู้นเราก็ยังไม่ไปนะเราจะไปด้านนี้เอ้ยถูกวะเอ้ยไปดิไปด้านนู้น อีด้านนู้นยังไม่ได้ไปนะมันใหญ่มากนะ มาแล้ว มาดิมาดิเตะตี ตะกี้อะ ชิบหายไม่ได้เอาเนื้อมาเป็นกรรม ลืมเอาเนื้อมานะแต่เรามันต้องกลัวของหายนะตอนนี้มันมัน มันมีนี่นะมอด มอดที่ เป็นตัวเราตายนะโอเค มันก็เลยไม่ต้องกลัวนะ เฮ้ยเจอเหล็กตรงนี้กำลังขาดแคลนเหล็กพอดีอะ จะขึ้นไปด้านบนยังไง ข้างบนมีทองด้วย จริงทองผมไม่ได้หวือหวานะเจอเหล็กหวือหวากว่านะ แต่เราไปทางนี้ดีกว่านะ ไอ้ตรงนี้มันมีบอสแมงมุมด้วย <laughs> พูดจะไม่ทันขัดคำเลย เอาตีไม่โดนตีแม่งไม่โดนเนี่ย ติดติดไว้ก่อน เหมือนมีบอลแมงมุม มีงานให้กูทำเยอะ โอ้โห สองตัวสองอันเลยอะ คุณพี่ ติดไปก่อนนะตรงนี้ เป็นรูทางเดินได้เลยนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ข้างหน้ามีซอมบี้นะ เสียงชัดมาก อืมใยแมงมุมเต็มเลย อ่าติดไว้ก่อนตรงนี้ มันสปอนเหรอ เฮ้ยสปอนได้ไงวะ สปอนได้วะ โอ้โห ใช่ อืม แล้วเราก็จะฝังศพเรานะผม อยู่ใต้ดิน โอเค โอ้ เนื้อไม่มีวะ บ้าจัง กินเนื้อซอมบี้มันก่อน ประทังชีวิตนะผม นี่แหละคือการเอาชีวิตรอดนะกินเนื้ออะไรก็ได้นะ ปัจจัยหลักคือกูจะมาเอาไอ้นี่ไง เนี่ย ได้แร่ไปสักหน่อยก็ดีนะ ตันแล้วนะ ตันไวจังเฮ้ย โอเคมีเพชรด้วย ด้านบนนั้นเหมือนจะมีทางขึ้นไปอีกนะ เจอเหล็กนะครับผม เดี๋ยวเอาเหล็กไปด้วยให้หมดเลย นะ โอเค ถ้ามันสว่างมากพอมันจะไม่สปอร์ตนะ เดี๋ยวก็จะไม่มีคนอยู่ใกล้ๆจะไม่สปอร์ตนะ กี่บล็อกไม่รู้นะ ต้องรู้มากนะอันนี้ รู้มากแหละ เป็นข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้นะ อืม แค่จะมาเอานี่นี่ สิ่งที่ผมต้องการนี่ แค่นี้ ผมจำไม่ผิดนะ มันจะมี รถไฟนะ ที่มันมีกล่องนะผม หรือว่าอะไรวะ ถูกไหม ที่มันมีกล่องอยู่นั่นตรงรถไฟอ่ะ เออ มองบนด้วย เผื่อมีเพชรนะผม อืม เขาว่าอย่ามองตามันนะ ถ้าคุณอยากรอด อย่ามองตาเขา เสียงเป็นเฮี้ยเนี่ย อ่า อุ๊ย ทำไมลานกว้างจัง ลานกว้างนี้ไม่ชอบเลยแบบเกมไหนก็ตามนะ ไม่ชอบเลย อื้อหือ ด้านล่างอย่างกว้างเลยทุกคน เนี่ยถ้าผมไม่ตัดคลิปนะ คือผมไม่ไม่อัพสองคลิปนะ มันก็ได้ยาวไง ถ้าเจอ ถ้าเจออย่างนี้นะผม ปล่อยมันระเบิดอย่างนี้เลยนะผม เออ ผมมีลางสังหรณ์ว่ามันจะมีอีกนะผม โอ้โห มีอีกจริงด้วย แต่ผมขับเตียงก่อนนะฮะโอ้ย นี่ไง นี่ไง เนี่ย ที่ผมหมายถึง เดี๋ยวผมขับเตียงกัน อันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรละนะ เดี๋ยว ต่อไป มีเพชรอยู่สี่เม็ดครับนี่เลย รองเท้าเลย รองเท้าเราจะพังละ อื้อหือทอนหมด ตายเลยนะเนี่ย กรรมใครอะไม่ใช่กรรมใครอะกรรมกูเนี่ย กรรมของกู แต่เราได้มาเยอะนะ อืม โอเค spawner นี่มันค่อยเจอเลยไอ้ เดี๋ยว ผมจะหาทางกลับบ้านนะตอนนี้ จะไม่ตัดนะตรงนี้เพราะว่ามันเป็นฉากระทึกขวัญนะ ไม่จริงๆแล้วมันไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะแค่ เรามีฐานนะ เราลุยลุยได้ต่อเลยนะอืมมันมีด้านล่างอย่างเงี้ยเนี่ย นี่มีอีกนะ เฮ้ยผมจะเอาอันนี้ไปด้วย โอเค เพื่อไปทำฟาร์มอะไรนะเฮ้ยตรงนั้นเลย มีชื่อนะมีชื่อนะ อือหือ creeper สามตัว เดี๋ยวค่อยๆไปนะครับผม เฮ้ยอันนี้เขาว่าอร่อยนะแบบ <laughs> ใครว่า สตีฟว่านะ เขาว่าได้ อาหารดีนะเออ ทีละชิ้นทีละ หนึ่งขีดเลยมั้ง อร่อยเฉย กูไปแดกตอนไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เดิมนะครับผม ของเราอยู่ที่นั่นนะฮะ ถ้าเราตายเราจะไปเกิดตรงนั้นใช่ไหมนะ ใช่แล้ว แต่ที่นี่นะผมสังเกตละ มีนี่เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวอันนี้ออกไปมั่ง เยอะเยอะ มีเยอะ จริงๆทองเราไม่จำเป็นต้องขุดกันนะ มัน มันมี มันค่อนข้างกากนะ มันเบานะ เอ้ย มัน มันบางนะ มันแตกง่ายนะ ตีไปแบบแตกแหละ แต่มันได้ไวไง ปอนซอมบี้ สปอนซอมบี้ครับ อื้อหือ ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยอ่ะ แม่ง เสียดายวะ เอาไปทำไมเนี่ย เศษเนื้อเนี่ย เออ เอาผงไป อืม นี่นั่น นี่มีอะไร มีทองสองก้อน ถ่าน ข้างล่างนั่นมีอะไร น่าไปดูจัง อู้ มีต่อนะ มีไปต่อนะครับผม ต่อโคตรลึกเลย อืม อ๋อ มันประจบกันนะผม ก็ทางซ้ายไง ที่เราไม่ได้มานะ ตอนแรก จ้ะ ไปหนึ่งนะ เอาอะไรออกดี อือหือ มันมีเหล็กด้วยเหรอ ดันใหม่อยู่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเดินสำรวจตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม ก่อนจบคลิปนะครับผม เออ เราอัดมานานละ เดี๋ยวเรื่องฟาร์มเหล็กนะผมจะไว้เป็น part หน้าเลยนะครับผม เดี๋ยวผม ผมไปนอกรอบด้วยนะครับ เฮ้ยเรามีลิฟต์นะ <laughs> เรามีลิฟต์ด้วยนะ เออ เราจะไปทางนั้นไงวะ ไม่มี ไม่มีบล็อกเลย ของก็เต็ม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สเกลก็จะเล่นกับเรา อ้าว โดนดิ โดนดิ ตีกันเองดิ อืมยิงกูไม่โดนหรอกเพราะกูเป็น The Matrix The Matrix The Matrix หลบดิจิตอล หลบดิจิตอล โอ้ โดนนะนี่โดนนะ ทุกคนว่าผมสามารถคลาย Slender Man ได้ยัง โหมัน มันโคตรเยอะเลย ดันเจี้ยนยังใหญ่ โอ้ จะหาพวกหาพวกกัน วิธีการหาพวกนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย อืม summoner summoner กู summoner เหี้ยพวกไป เพียงเท่านี้ก็เกิด เกิดผ่าแผลในวงในนะ เกิดผ่าแผลในวงใน เหี้ยเลย มันน่าจะเจ็บหนักแล้วนะ อู้ย สู้สู้ได้แหละแต่ว่าไม่อยากสู้นะครับ อยากให้มันตีกันเอง <laughs> ตีกันเองเว้ย โอ้ยอย่าตีตีตีมันดีกว่า การต่อสู้ที่สุดมันนะครับผม อันดับที่หนึ่ง ใครไม่เอาคลิปกูไปตัดต่อไอ้เหี้ยอากาศจะสู้ที่สุดมัน อันดับที่หนึ่ง <laughs> เหี้ยเลย เอาเอายิงมายิงมาเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ <laughs> จบ เอ้าไอ้นี่ไม่ไอ้ที่ใจดีไว้ย เฮ้ยใจดีใจดีก็ต้องตายอย่างเงี้ยนะ โอ้แต่ดันเช่นยังใหญ่เลยนะ กูจะสำรวจหมดเลย ไอ้สำรวจหมดแต่สำรวจหมดอยู่แล้วแต่หาทางกลับบ้านยังไงตอนนี้นะ เดินมาไกลมากเลย มาไหนก็ไม่รู้นะ ว่าเราสมควรละ สมควรแก่การกลับบ้านนะผมโอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย <laughs> โอ้มีรางโอเคเดี๋ยวเราจะหาทางขึ้นไปด้านบนนะผมเพราะว่าของเราเริ่มเต็มแล้วนะ จริงๆก็ละ เลยเฮิร์ดมาไกลมากเลยนะ ดูสภาพตัวกูดิ <laughs> มันจับไง เอ้าจับอย่างนี้เลย <coughs> ลงฝูฝ่าฝูงห้านี้ไปได้ อืมไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางนู้นหรือเปล่า ไม่รู้กูกูขึ้นบนไว้ก่อน นะ มีไฟด้วย creeper ใจเย็น ตรงนี้มีไฟนะครับผม มีไฟไม่รู้ ไม่รู้ ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนนะ ตรงนี้ เห็นว่ามีไฟ อันนี้ผมก็ใช้ทริคเอ่อ การขุดขึ้นไปด้านบนนะผม อาจจะช่วยได้ แต่เราจะไปโผล่ไหนเราก็ไม่รู้นะ แต่ขอให้เป็นพื้นดินไว้ก่อน ตอนนี้ก็เจอดินแล้วนะ เป็นเรื่องที่ดีนะที่เจอดิน ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม อยู่ใกล้นะ อยู่เจอถ่านแล้วนะ นะ โอ้ โอ้ทุกคน ผมเจอแสงสว่างนะฮะ เรามาโผล่ไหน โอ้โห โผล่ไหนวะเนี่ย โผล่ไหนเนี่ย แต่เราเจอแสงสว่างแล้ว อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของเจนะครับผม วันนี้ประเมินความเสียหายแล้วนะครับผม ก็สักระยะหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะกลับบ้านกันนะ แต่ ตอนนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เออ พาร์ทนี้ยาวมากเลยนะ เหนื่อยมากเลย แม่งลุย ลุยถ้ำกันให้นัวนะ ทั้งคลิปนะผม สรุปแล้วจากตอนแรกที่อยากได้รางรถไฟนะ ตอนนี้ ได้เพชรได้อะไรมาเต็มไปหมดเลย โอ้ย ได้เจออะไรใหม่ๆนะผม แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็ได้ เอ่อ ไอตัวนี้มาด้วยนะผม อะไรวะ ไอ ไอ ไอตัวอะไรเนี่ยช่วยบอกกันทีดิ ผมก็ไม่รู้ว่ะ เออ ดีจริงๆนะผม เราจะเดินทางกลับบ้านกันนะ ตอนนี้ผมขอไปงมก่อนนะ รู้สึกจะหลง ไอ้ยอันนั้นอะไร อันนั้นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับผมสักพักนึงนะ อย่าเพิ่งปิดคลิปทุกคน ขอขนมปังนะเถอะตอนนี้ โอ้โห เห็นนำทางคืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ หินนำทางนี่คืออะไร โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกลับบ้านก่อน บ๊ายบายครับ